ช่างแบงค์อยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์ครับอยู่กรุงเทพเลยนะคุณอันนะเป็นคนจังหวัดอุดรมาทำงานอยู่โซนรามอินทรากรุงเทพนี่แหละว่าเขาบอกออกรถมาได้ปีหนึ่งปีกว่าแล้วขับรถแค่ 20,000 โลเลยนะครับวันนี้มัน remap กันบอกอยู่กรุงเทพพี่ขึ้นมาบ้างไหมได้ครับพอดีวันนี้ผมมาทำธุระแถวรามอินทราพอดีจูนให้เลย remap เขา X Stage 2,060% นะครับกับ remap 6 เกียร์ New Shape ครับแม่นะ6 เกียร์ New Shape ครับหล่อๆเลยนี่ฮะสติกเกอร์ได้เรียบร้อยสวัสดีครับน้องอัน
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงติดตามมานานแล้ว
ครับ
คุ้มไหม
คุ้มครับ
แรงไหม
แรงครับ
คันเร่งเป็นไง
เร็วดีครับ
ไวนะ
ไวครับ
เบิ้ลตัดสับระเบิดหน้าน้องอันบอกว่าชอบแบบนี้ครับเห็นคลิปมานานแล้วครับแต่ว่าไม่มีเวลาลงไปหาผมที่เส้น ปราจีนบุรีนะครับวันนี้อยู่กรุงเทพก็จัดให้เลยสวยๆสำหรับ6 เกียร์นะครับ6 เกียร์นะครับ New Shape นะฮะ น้องอันเบิ้ล ท่อไม่มีหม้อพักก็ตัดดังสะใจนะขอบคุณน้องอั๋นครับโซน อยู่รามอินทรากรุงเทพครับไว้เจอกันใหม่ช่างแบงค์304จัดให้ครับ